ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับใน spoil Berserk EP ที่ 73 ก่อนจะไปฟังบายสี spoil นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสี spoil Berserk ใน EP ที่ 73 กันเลยดีกว่าครับ ในค่ำคืนอันเป็นช่วงเวลาหลับไหลของผู้คน ทุกคนที่หลับไหลต่างก็ฝันถึงนิมิตเดียวกัน ในนิมิตนั้นมันคือความตายที่กล้ำกลายมาในรูปแบบต่างๆ อาณาจักรสีทองที่เคยรุ่งโรจน์ได้ล่มสลายลงเพราะโรคระบาด หัวเมืองใหญ่น้อยไปจนถึงหมู่บ้านลานตลาดทุกหัวละแหงต่างถูกทำลายล้างด้วยแผ่นดินไหวและมหาวาตภัย ผู้คนล้มตายดาดดื่นจนยากที่จะนับได้ เปลวเพลิงที่เกิดจากการเผาไหม้ซากศพคนตายมีให้เห็นอยู่ทั่วทุกหย่อมหญ้า มันมากมายถึงขนาดที่ทำให้เกิดควันไฟสีดำปกคลุมอยู่เต็มท้องฟ้า จนบดบังแสงตะวันในยามที่วาการให้มืดมนดุจยามค่ำคืน ศพของเพื่อนบ้านญาติมิตรและคนรู้จักต่างนอนตายกาดเกลื่อนจนไม่อาจที่จะนับประมาณได้ ยามค่ำคืนที่ไม่มีแม้แต่แสงของดาวเดือน มันมีแต่ความมืดมิดและกลิ่นแห่งความตาย แต่แล้วท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของภัยร้ายนานับประการในห้วงแห่งนิมิตนั้น บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยควันไฟของซากศพ ทันใดนั้นก็ปรากฏแสงสว่างแหวกผ่านม่านควันออกมา แสงสว่างสีขาวรูปเหยี่ยวเหินสัญลักษณ์แห่งความหวังของผู้คน ได้สว่างเฉิดฉายท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิดและแผ่นดินที่แดงฉาน สิ่งนั้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาและความหวังอันแท้จริงของทุกคนที่กำลังหลับไหล ลางสังหรณ์บางอย่างได้บอกกับทุกคนเหล่านั้น ทางทิศประจิมของเมืองมิดแลนด์ตอนนี้ได้เกิดความโกลาหลขึ้น ทั้งดินถล่มและฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก แม่ทัพลาบันที่นั่งอยู่บนหลังม้าได้ออกตรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น ตอนนี้รอบๆตัวของเขามีแต่ความอดอยากและสิ้นหวัง ทหารคนสนิทได้อธิบายแก่แม่ทัพลาบันว่า ความอดอยากหิวโหยที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเพราะการทำสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานในช่วงเวลาที่ผ่านมา ต้นไม้บนภูเขาแถบนี้ได้ถูกตัดไปเพื่อการสงคราม ทั้งสำหรับใช้ทำอาวุธสร้างป้อมปราการหอคอยกำแพงเมือง รวมถึงการซ่อมแซมปราสาทราชวัง และผลที่ได้ก็คือภูเขาที่ปราศจากต้นไม้ ลำธารที่แห้งผากในช่วงหน้าแล้งแต่กลับท่วมขังในหน้าน้ำหลาก และภูมิประเทศที่รกร้างอย่างที่เห็นอยู่ในเวลานี้ ด้วยฝนที่ตกแซอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด อากาศจึงเหน็บหนาวมากแม้ในยามกลางวันแบบนี้ ทหารคนสนิทอดนึกถึงที่พักในวังไม่ได้ เขาเปรยขึ้นกับแม่ทัพลาบันอย่างไม่ได้ยั้งคิดถึงเหล้าและที่พักอันแสนจะอบอุ่น เมื่อต้องมาอยู่ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาและอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้ แม่ทัพลาบันที่เห็นความทุกข์อยู่ต่อหน้าเขาอย่างแจ่มชัดในเวลานี้ได้ตำหนิทหารคนสนิทให้ระวังคำพูดของตนเอง เพราะชาวบ้านที่เห็นอยู่ในเวลานี้ พวกเขาไม่มีแม้แต่อาหารที่จะกินเพื่อประทังความหิว หรือที่พักที่จะพอให้หลบฝนและมอบความอบอุ่นให้กับพวกเขาได้ ทหารคนสนิทได้กวาดสายตามองไปรอบๆและก็เห็นจริงอย่างที่แม่ทัพลาบันพูด และเขาก็รู้สึกผิดในคำพูดของตนเอง เขากล่าวขอโทษกับแม่ทัพลาบันที่พูดอะไรออกไปอย่างไม่ยั้งคิด แม่ทัพลาบันถามกับทหารคนสนิทว่า ผู้คนที่อพยพเหล่านี้เป็นใครมาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหน ทหารคนสนิทได้บอกกับแม่ทัพลาบันว่า ตัวเขาเองก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของผู้อพยพเหล่านี้รู้แต่เพียงว่าคนเหล่านี้หนีภัยอะไรบางอย่างมาจากเมืองที่อยู่ใกล้เคียง แม่ทัพลาบันและทหารคนสนิท ได้เดินขนาบไปกับชาวบ้านผู้อพยพเพื่อคุ้มกันและช่วยเหลือในส่วนที่จะช่วยได้ แต่ทันใดนั้นด้านหน้าของทางเดินก็เกิดดินโคลนถล่มขึ้น มันฝังกลบร่างของชาวเมืองที่กำลังอพยพกลืนหายไปอยู่ภายใต้โคลน ลาบันสั่งทหารให้หยุดและรีบทำการช่วยเหลือชาวบ้านโดยทันที ส่วนตัวเขาเองก็รีบลงมาจากหลังม้าเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังประสบภัย โดยทหารคนสนิทได้ห้ามแม่ทัพลาบันว่างานแบบนี้ควรเป็นหน้าที่ของพลทหาร แต่แม่ทัพลาบันก็ไม่ได้สนใจกับเกียรติยศหรือตำแหน่งที่ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเหล่านี้คลายทุกข์ทรมานจากดินถล่มได้ ทหารคนสนิทจึงรีบกำชับทหารที่ยังเก้ๆกังๆอยู่ให้รีบตามแม่ทัพลาบันลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน แม่ทัพลาบันได้เดินลุยโคลนไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งที่ติดอยู่ในโคลน ตรงนี้นะครับบายศรีอยากจะขยายความนะครับเพราะว่าในเว็บของต่างประเทศเนี่ยเขามีการถกเถียงกันว่าเด็กที่เห็นเนี่ยคือจิวหรือเปล่า แต่สำหรับบายศรีนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับบายศรีมองว่าไม่น่าจะใช่จิว เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เมื่อแม่ทัพลาบันอุ้มร่างของเด็กคนนั้นไว้ เขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เด็กคนนี้กำลังจะตาย แต่ไม่ใช่เพราะโคลนถล่ม แววตาของเด็กน้อยที่เริ่มไร้แวว ผิวหนังบนใบหน้าที่มีจุดดำ มันบ่งชัดได้ถึงอาการเจ็บป่วยไม่ใช่อุบัติเหตุ ลาบันมองดูเด็กคนนั้นพร้อมกับลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง เขาสั่งให้ลูกน้องช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป โดยที่ตัวเขาเองจะออกไปค้นหาความจริงอะไรบางอย่างในสิ่งที่เขาสงสัย ลาบันควบม้าสวนทางย้อนกลับไปยังเมืองที่ชาวบ้านได้อพยพลี้ภัยมา เมืองที่ว่านั้นอยู่ในที่ลุ่มต่ำ เป็นเมืองขนาดกลาง ถ้ามองด้วยสายตาก็จะพบว่ารอบๆเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยภูเขาที่ปราศจากต้นไม้ และท้องทุ่งที่ไม่มีการเพาะปลูก เมื่อเขามาถึง เขาได้ควบม้าเข้าไปภายในเมืองทันที น่าแปลก เมืองที่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ตามถนนหนทางภายในเมือง กลับมีแต่ความว่างเปล่าที่ไร้เงาของผู้คนโดยสิ้นเชิง จากที่สำรวจแม่ทัพลาบันไม่พบว่าเมืองนี้จะประสบภัยพิบัติจากฝน ลมหรือดินถล่มเลย แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชาวเมืองต่างอพยพหนีตายออกจากเมืองแห่งนี้ ส่วนที่จะพบเห็นได้มากมายอยู่ทั่วไป ก็คงจะมีเพียงแต่หนูเท่านั้น และมันก็ดูจะมีมากจนผิดปกติไปด้วยซ้ำ และเมื่อแม่ทัพลาบันเข้าไปจนถึงใจกลางเมือง ที่หน้าโบสถ์หลังหนึ่ง เขาก็ต้องพบว่า ที่นี่มีซากศพจำนวนมาก ที่นอนตายกาดเกลื่อนกองสุมกันอยู่ โรคระบาด นั่นคือความคิดเดียวที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขา ซึ่งมันก็ไม่ผิดจากที่เขาคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากที่พบเด็กน้อยใต้โคลนตม ชายชราคนหนึ่งได้เดินไปตามกองซากศพของคนตาย เพื่อไล่เหล่าหนูที่กำลังกัดแทะกินซากศพกันอยู่ พวกมันดูอ้วนพีเกินกว่าที่หนูธรรมดาจะอ้วนได้ นั่นก็เพราะว่า อาหารที่มีอยู่อย่างมากมาย ได้นอนกองสุมเรียงราย ให้พวกมันได้กัดแทะกินอย่างสมบูรณ์ ชายชราบอกกับแม่ทัพลาบันว่า พวกหนูเหล่านี้ มันคือมัจจุราชตัวน้อยๆ สาวกของปีศาจที่ทำให้เกิดโรคระบาดขึ้น เขาเล่าว่า จู่ๆก็ได้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นภายในเมือง และแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว หลังจากที่พวกหนูเหล่านี้ได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ แต่ชายชราก็คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะต้นไม้บนภูเขาได้ถูกตัดออกไป นั่นจึงทำให้พวกหนูไร้ที่อยู่และขาดแคลนแหล่งอาหาร พวกมันจึงได้บุกเข้ามาในเมืองพร้อมกับโรคระบาดที่ติดตัวมาด้วย แม่ทัพลาบันอดแปลกใจไม่ได้ ว่าทำไมชายชราผู้นี้จึงไม่อพยพหนีไปพร้อมกับชาวเมืองคนอื่นๆ ชายชราได้บอกกับแม่ทัพลาบันว่า ตนเองนั้นแก่เกินกว่าที่จะไปเริ่มต้นใหม่ จึงไม่คิดที่จะอพยพย้ายไปไหน อีกทั้งห่วงต่างๆที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นลูกเมีย ก็ได้ตายไปพร้อมกับโรคระบาดหมดแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องไปตายดาบหน้า เพราะที่ตายก็อยู่ต่อหน้านี้แล้ว ก่อนที่ชายชราจะเดินจากไป เขาได้กล่าวเตือนกับแม่ทัพลาบันให้รีบออกไปจากเมืองแห่งนี้ ก่อนที่ความตายจะมาพบเห็น เพราะเรื่องแบบนี้ ดาบในมือ โล่ที่แขน และเกราะที่สวมใส่ ไม่สามารถเอาชนะหายนะในครั้งนี้ได้ คงจะมีเพียงม้าเท่านั้นที่จะพาท่านให้หลบหนีพ้นภัยได้คำเตือนสุดท้ายที่หายไปพร้อมกับร่างของชายชรา แม่ทัพลาบันเหยาะม้าหันหลังกลับผ่านกองซากศพผีตายซากและเหล่าหนูผี เขาได้นึกไตร่ตรองว่า จริงๆแล้วที่นี่เองก็ไม่ใช่ที่แรกที่เขาได้พบเห็นเรื่องแบบนี้ ในเวลาที่ผ่านมาหลายๆเมืองที่เขาไปก็มีสภาพที่ไม่แตกต่างกันกับที่นี่เลย ทั้งโรคระบาด ความหิวโหยอดอยาก ทหารไร้นายที่กลายเป็นโจร เหตุการณ์เหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแทบจะทุกหัวระแหงของมิดแลนด์ เขาเองก็อดสงสัยไม่ได้ว่า โรคระบาดและความอดอยากที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นผลพวงจากสงคราม100 ปีนั้นจริงๆอย่างนั้นหรือ แม่ทัพลาบันที่ยิ่งคิดก็ยิ่งหดหู่และเสียดายเวลา เพราะเวลาทุกเข็ญเช่นนี้ ผู้นำอย่างกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ ที่แทนจะไปมุ่งเน้นกับการก่อสร้างและฟื้นฟูความเป็นอยู่ทั้งในและนอกวังหลังสงครามจบลงด้วยการสงบศึก แต่พระองค์กลับส่งกองกำลังส่วนใหญ่ของประเทศไปกับการค้นหาไล่ล่ากรีฟีดอย่างเอาเป็นเอาตายในตลอด2 ปีที่ผ่านมา กรีฟีดที่ไม่รู้อยู่หรือตายคนนั้น และมันเกิดอะไรขึ้นหลังกำแพงวังวิมดัมเมื่อ2 ปีก่อน จากตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้บายสีรู้ว่าเหตุการณ์ตอนที่กษัตริย์เนี่ยสั่งปราบปรามกองพันเหยี่ยวและไล่ล่ากรีฟีดเนี่ย แม่ทัพลาบันไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเสื่อมเสียนั่นเองนะครับ ลาบันนึกถึงใบหน้าของพระราชา ที่ตอนนี้ได้แก่ชราลงไปอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาแค่2 ปี อีกทั้งแววตาที่ดูผิดแผกไปมากราวกับแววตาของคนที่พิกลจริต ลาบันอดนึกถึงนิมิตที่ตนเห็นไม่ได้ โรคระบาด น้ำท่วมแผ่นดินไหว และปราสาทที่พังทลายลง นั่นมันเป็นสัญญาณบอกเหตุ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่มันหมายถึงอาณาจักรทั้งอาณาจักรที่อาจต้องล่มสลายลง เมื่อผู้คนต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง ความหวังและศรัทธาก็จะเกิดขึ้น ความหวังของแม่ทัพลาบันในตอนนี้ไม่ใช่กษัตริย์หรือผู้นำแคว้น แต่มันคือนิมิต ที่ค่อยๆกลับกลายเป็นเรื่องจริงแล้วในตอนนี้ และถ้าอย่างนั้น เหยี่ยวแห่งแสงที่เป็นเหมือนความหวังแห่งปาฏิหาริย์ก็อาจจะมีอยู่จริงๆแต่ที่สำคัญกว่านั้น เหยี่ยวนั้นหมายถึงใคร ถ้าในฐานะนักรบด้วยกันแล้วเหยี่ยวในนิมิตก็อาจจะหมายถึงเหยี่ยวขาวกรีฟีดผู้ที่ยุติสงคราม100 ปีได้ แต่ถ้าในฐานะของความเชื่อมั่นและแรงศรัทธาแห่งจิตวิญญาณ สัญลักษณ์รูปเหยี่ยวเหินก็คือสัญลักษณ์แห่งศาสนาจักรด้วยเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ไหนหรือหมายถึงใครเป็นการเจาะจง แต่มันก็เป็นความหวังให้เขาและชาวเมืองได้ในเวลานี้ แต่ในระหว่างที่แม่ทัพลาบันกำลังเหยาะม้าอยู่ภายในเมือง ทันใดนั้นทหารคนสนิทของเขาก็ได้ควบม้าตรงเข้ามา ทหารคนสนิทได้มาแจ้งข่าวสำคัญกับแม่ทัพลาบัน ข่าวนั้นเกี่ยวข้องกับกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ ที่ตอนนี้ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคร้าย แม่ทัพลาบันใจหายกับข่าวที่ได้รับ เขานึกถึงนิมิตและลางสังหรณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น ปราสาทที่สั่นไหวและพังทลายลงด้วยแรงของภัยพิบัติและโรคร้าย ลางบอกเหตุนั้นคือลางบอกเหตุแห่งการล่มสลายของอาณาจักร และในเวลานี้ มัจจุราชที่มาในรูปแบบของภัยพิบัติ ได้ย่างกลาย ไปบนบัลลังก์ของมิดแลนด์เสียแล้ว เมื่อทราบข่าวแม่ทัพลาบันและลูกน้องจึงรีบออกเดินทางจากเมืองไปยังวิมดัมในทันที หลังจากที่แม่ทัพลาบันและลูกน้องได้หายลับตาไป ภายในเมืองร้างก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เหล่าหนูที่กำลังกินซากศพอยู่นั้น ต่างพากันส่งเสียงร้องอย่างผิดธรรมชาติ พวกมันต่างวิ่งมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ และจัดเรียงตัวเป็นรูปร่างของอะไรบางอย่าง รูปร่างนั้นแลดูคล้ายกับคอนลาด1ใน5ก็อดแฮน โรคระบาดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของคอนลาดนั่นเอง คอนลาดได้ใช้หนูสร้างโรคระบาดให้แพร่กระจายไปตามหัวเมืองใหญ่น้อยเพื่อกวาดต้อนผู้คนให้อพยพไปรวมตัวกันที่วิหารเซนต์อันเวียนอันเป็นสถานที่แห่งศรัทธา ศูนย์รวมของเหล่าแกะดำที่ตามืดบอดและแกะขาวที่ไร้พลัง ทุกอย่างก็เพื่อการจุติในร่างมนุษย์ของเฟมูโตนั่นเอง และดูเหมือนว่าหน้าที่ของเขาก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คอนลาดได้พ่นวิญญาณภูตผีร้ายอันเป็นสื่อกลางระหว่างมันกับเหล่าหนูออกมาจากทางปาก พวกหนูเหล่านั้นได้เป็นอิสระ และได้แตกกลุ่ม ก่อนจะวิ่งหนี หายไป ที่วิมดัมนครหลวงของมิดแลนด์ ที่นี่ก็มีพายุเฉกเช่นเดียวกับทุกที่ในประเทศ แต่ครั้งนี้มันดูจะแตกต่าง ชาวเมืองต่างพากันออกมาอยู่ภายนอกบ้านของตนเอง ทุกสายตาจับจ้องไปยังปราสาท พวกเขาคอยรับฟังข่าวเกี่ยวกับการประชวรของกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ ณ ห้องบรรทมของพระราชา กษัตริย์แห่งมิดแลนด์ มีแพทย์หลวงและคนสนิทเฝ้าอยู่ไม่ห่างจากเตียงบรรทม พระองค์ทรงเพ้อถึงแต่ชาลอตบุตรสาวเพียงคนเดียวของตนอยู่ตลอดเวลา อาการเพ้อที่พระราชาแสดงออกมานั้น มันทำให้หมอหลวงเข้าใจถึงอาการได้เป็นอย่างดี เขาบอกกับผู้เฝ้าและเหล่าคนสนิทว่าให้เรียกพยาธิของพระองค์มาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย โอเว่นถูกมอบหมายให้ไปตามชาลอต พยาธิเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่มาเฝ้าอาการเป็นครั้งสุดท้าย ในขณะที่แม่ทัพโอเว่นเดินผ่านเหล่าขุนนางเพื่อไปรับพระราชธิดาชาลอตตามคำสั่งของแพทย์หลวงนั้น เขาก็ได้ยินกลุ่มขุนนางได้กระซิบกระซาบถึงชาลอตที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดินีในไม่ช้า ด้วยเห็นว่าพระราชาที่ใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาก็สงสัยว่าชาลอตจะแต่งตั้งใครให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทน หลายคนในกลุ่มขุนนางมองข้ามรัฐมนตรีฟอร์ด เพราะหลังจากการตายขององค์ราชินีรัฐมนตรีฟอร์ดก็ค่อยๆหายหน้าไป ราวกับว่า เขาได้ถูกปลดออกจากอำนาจแล้ว แม่ทัพโอเว่นรู้สึกไม่พอใจกับเสียงกระซิบเหล่านั้นเพราะเหล่าขุนนางคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนเอง ทั้งๆที่ตอนนี้นอกเขตวังเพียงแค่รั้วกำแพงกั้น ด้านนอกมันเต็มไปด้วยซากศพมากมาย ของคนที่ตายเพราะโรคระบาด แต่ในขณะที่แม่ทัพโอเว่นได้เดินผ่านรัฐมนตรีฟอร์ด รัฐมนตรีฟอร์ด อดีตผู้ยิ่งใหญ่ที่กุมอำนาจส่วนใหญ่ของมิดแลนด์ก็ได้เปรยขึ้นว่า เหยี่ยวกำลังจะกลับมา คำพูดของรัฐมนตรีฟอร์ดมันดังก้องอยู่ในหัวของเขาตลอดทางที่เขาไปรับเจ้าหญิงชาลอต เหยี่ยวที่รัฐมนตรีฟอร์ดพูดถึงมันอาจจะเกี่ยวข้องกับฝันประหลาด ที่คนทั่วทั้งอาณาจักรต่างก็ฝันตรงกัน นิมิตแห่งการล่มสลาย ความฝันที่ทุกคนเห็นต่างก็เป็นที่โจทย์ขานกันต่างๆนานา แต่ทางศาสนาจักรกลับมองว่าฝันนั้นคือนิมิตของพระเจ้า ที่จะสร้างให้เกิดปาฏิหาริย์ปัดเป่าทุกเข็ญที่เกิดขึ้น โอเว่นได้มาถึงพระราชวังฝ่ายในอันเป็นที่ประทับของเจ้าหญิงชาลอต แต่เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นสาวใช้และนางกำนัลมากมายอยู่ที่หน้าห้องของเธอ นางกำนัลได้บอกกับแม่ทัพโอเว่นว่าเจ้าหญิงชาลอตได้ขังตัวเองอยู่ในห้องมา5 วันแล้ว และมีเพียงสาวใช้ฮันน่าเท่านั้น ที่สามารถเข้าออกห้องของเธอได้ และภายในห้องของเจ้าหญิงชาลอตในเวลานี้ ฮันน่าก็กำลังเกลี้ยกล่อมเจ้าหญิงอยู่ เจ้าหญิงชาลอตที่นอนคว่ำหน้านอนน้ำตาซึมอยู่บนเตียง โดยในมือของเธอกำหินสลักอัศวินและหญิงสาวไว้ หินนี้ครั้งหนึ่งเธอเคยมอบมันให้กับกีฟีดเมื่อครั้งไปออกรบ แม่ทัพโอเว่นพูดกับเจ้าหญิงชาลอตผ่านประตูไม้ขนาดใหญ่ที่หน้าห้องของเธอโดยขอให้เจ้าหญิงชาลอตไปเยี่ยมพระบิดาที่ป่วยหนักอยู่และเพ้อถึงแต่เจ้าหญิง เจ้าหญิงชาลอตลุกขึ้นเอามือปิดหูและเริ่มร้องไห้ เธอไม่ต้องการให้ใครกล่าวถึงพระราชา และเธอก็ไม่ต้องการไปพบพระราชาด้วยเช่นกัน เธอบอกว่าตัวของเธอไม่คิดว่าพระราชาเป็นพ่อของเธออีกต่อไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็ได้เกิดนิมิตขึ้นกับองค์ราชา นิมิตแห่งความปรารถนาอันแท้จริง ในนิมิตนั้น พระองค์ทรงนั่งอยู่บนบัลลังก์ท่ามกลางอากาศที่เหน็บหนาว ภายในห้องทรงบัลลังก์ มีกำแพงหินสูงที่ปราศจากหลังคา กำแพงหินที่สูงและแข็งแรงนี้มันสามารถป้องกันข้าศึกเสริมความมั่นคงต่อราชบัลลังก์ได้ แต่กำแพงหินไม่อาจปกป้องความหนาวเย็นได้ กำแพงหินมีแต่จะเก็บขังและเพิ่มความหนาวเย็นให้มากขึ้น จนพระราชาหนาวสะท้านจับขั้วหัวใจ ลมหายใจที่พ่นออกมาเป็นไอหมอกบ่งบอกถึงความหนาวเย็นได้เป็นอย่างดี พระองค์ขอให้ใครสักคนช่วยก่อกองไฟขึ้นเพื่อไล่ความหนาวเย็น แต่ทุกครั้งที่พระองค์สั่งให้ก่อกองไฟ ก็จะมีทหารในชุดเกราะปรากฏตัวขึ้นทุกครั้ง ทหารเหล่านี้มีหน้าที่ป้องกันภัยที่จะมาคุกคามราชบัลลังก์และองค์ราชา พระองค์มั่นใจในบัลลังก์ของตนเอง เพราะกำแพงที่สูงแข็งแรง อีกทั้งทหารที่เข้มแข็งอยู่รายล้อมพระองค์ แต่ในตอนนี้ พระองค์ไม่ต้องการกองกำลังทหารและกำแพงหินสูง พระองค์ต้องการเพียงกองไฟสักกองที่จะมอบความอบอุ่นให้กับพระองค์ได้ แต่ทันใดนั้นท่ามกลางหมอกแห่งความหนาว องค์ราชาก็ทรงเห็นชาลอตบุตรสาวของตนกำลังเดินเข้ามาพร้อมกับไฟแห่งไออุ่น พระองค์ดีใจมากและลุกเดินโซเซเข้าไปหาเธอ แต่เหล่ากองทหารที่ปกป้องพระองค์ได้ขวางทางองค์ราชาไว้ เพราะพระราชาต้องทรงอยู่บนบัลลังก์ที่แข็งแรงและปลอดภัยเท่านั้น แต่ในยามนี้เหล่าทหารและกำแพงไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ปรารถนา พระองค์ปรารถนาเพียงชาลอตไออุ่นเดียวของพระองค์ในยามนี้ แต่ในขณะที่องค์ราชากำลังแหวกวงล้อมของทหารเพื่อเข้าไปหาเจ้าหญิงชาลอต ทันใดนั้นก็ได้มีเหยี่ยวขาวตัวใหญ่ได้บินลงมาจากท้องฟ้าที่เปิดโล่ง ลงมาหาชาลอต ปีกที่สยายคลุมร่างของเจ้าหญิงไว้ พระองค์ทรงจำได้ดีว่าเหยี่ยวในร่างแปลงนั้นคือกรีฟีด องค์ราชาจ้องเขม็งไปที่ใบหน้าอะไรรูปลักษณ์ใดๆ ที่ตอนนี้มีเพียงรอยยิ้มเล็กๆที่ยิ้มให้กับพระองค์ ตอนนี้พระองค์เริ่มตระหนักและเข้าใจตัวเองอย่างชัดเจนแล้วว่า บางทีพระองค์เองไม่ได้ต้องการบัลลังก์หรืออำนาจใดๆอีกแล้ว พระองค์ต้องการเพียงความรัก ไออุ่น ตัณหาเฉกเช่นกับคนธรรมดาทั่วไปแค่นั้นเอง และบางทีกรีฟีดก็อาจจะเป็นคนที่มาปลดปล่อยเขาให้ออกจากคุกที่เรียกว่าบัลลังก์แห่งนี้ก็เป็นได้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นอย่างรุนแรงเหนือวิมดัมมันดังราวกับเสียงประกาศถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์ราชา และครั้งถูกตีให้สัญญาณถึงการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์แห่งมิดแลนด์ เจ้าหญิงชาลอตรับรู้ได้ทันทีว่าพ่อของเธอได้จากไปแล้ว เธอกุมกอดตุ๊กตาหินสลักไว้ในมือพร้อมกับภาวนาถึงกรีฟีดให้มาช่วยเหลือเธอ เพราะจริงๆแล้วเธอเข้าใจได้ดีแล้วว่า ตอนนี้ความหนาวภายใต้คุกที่ชื่อว่าบัลลังก์ที่พ่อเธอได้รับได้เข้ามาจองจำเธอเสียแล้ว การสวรรคตขององค์ราชาทำให้ชาวเมืองต่างวิตกไปต่างๆนานาถึงอนาคตของมิดแลนด์หลังจากนี้ ท่ามกลางชาวบ้านที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเด็กหญิงคนหนึ่งได้มองเห็นภูเขาทั้งลูกกำลังเคลื่อนไหวไปมาราวกับมันมีชีวิต บนเนินเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป ที่นั่นมีกองกำลังทหารที่ไม่ทราบที่มาได้ปรากฏตัวขึ้น กองกำลังทหารที่มากมายมหาศาลเหล่านั้นมีทั้งทหารราบพลหอกพลม้าและทัพช้างหุ้มเกราะขนาดใหญ่ โดยพวกมันกำลังมุ่งหน้าสู่วิมดัม นครหลวง ของมิดแลนด์ ในขณะเดียวกันนั้นที่สนามรบไร้ชื่อและไม่ปรากฏที่อยู่ มีทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งกำลังพูดถึงข้าศึกที่สามารถจัดการกับกองทหาร300คนได้ด้วยตัวคนเดียว พวกเขาคิดว่าคนที่สามารถทำได้ขนาดนี้ก็คงมีแต่ซอสนักรบในตำนานเท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่จะรู้คำตอบ ความตายก็มาเยือนทหารกลุ่มนั้น และร่างของซอสก็ปรากฏตัวขึ้น ซอสในร่างมนุษย์สามารถจัดการกับทหารเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายและไม่บาดเจ็บเลย เมื่อการฆ่าเพียงฝ่ายเดียวสิ้นสุดลง ซอสได้นั่งอยู่บนกองซากศพที่เขาเพิ่งฆ่าไป โดยมีเหล่าอีกามาจิกกินซากศพเหล่านั้น เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับการต่อสู้ที่ยาวนานแต่ไม่พบกับคู่ปรับที่ทัดเทียมกับเขาได้ ซอสพยายามหาคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือสูสีในเหล่ามนุษย์มานานกว่า300ปีแล้ว แต่นั่น ดูจะเป็นความพยายามที่ล้มเหลว เขาเคยลองพยายามหานักรบในเหล่าสาวกด้วยกันเอง แต่เหล่าสาวกที่มีฝีมือบางคนก็ไม่ได้มีการต่อสู้เป็นเป้าหมายหลัก ซอสมองว่าทั้งความแข็งแกร่งและทักษะในการต่อสู้ สำหรับเขาแล้วคงมีเพียงอัศวินหัวกะโหลกเพียงเท่านั้นที่คู่ควรกับเขา แต่ข่าวลือเกี่ยวกับกัตชายผู้ถูกตีตาก็แว่วเข้าหูซอสเช่นกัน นักรบดำผู้เข่นฆ่าสาวก ซอสอดสงสัยไม่ได้ว่าตอนนี้กัตอยู่ที่ไหน ที่ซอสนึกถึงกัตไม่ใช่เป็นเพราะว่ากัตคือคนที่ถูกตีตา แต่ทักษะและความสามารถในเชิงดาบของกัตต่างหากที่เป็นเป้าหมายหลักและสิ่งเดียวที่ซอสแสวงหา แต่ทันใดนั้น ฝูงอีกาก็แตกฮือพร้อมกับการมาถึงของเหยี่ยวขาวตัวใหญ่ มันบินโฉบลงมาต่อหน้าเขา ซอสรู้ได้ทันทีว่า นี่คือเฟมุโตหนึ่งในห้า God Hand เฟมุโตได้บอกกับซอสว่า นิมิตที่เกิดขึ้นในตอนที่ซอสหลับไหล มันกำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อถึงเวลานั้นสิ่งที่ซอสต้องการก็จะเป็นความจริง ซอสเข้าใจดีว่าสิ่งที่เขาปรารถนาคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เขาลุกขึ้นพร้อมกับแปลงร่างอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้าไปหาเหยี่ยวขาวตัวนั้น แต่ดูเหมือนว่าเหยี่ยวตัวนั้นจะว่องไวกว่าซอสมาก มันบินผ่านซอสก่อนที่จะหายไป การบินผ่านไปของเหยี่ยวได้สร้างความเสียหายให้กับซอสเป็นอย่างมาก เขาที่ถูกตัดจนขาด และใบหน้าที่ถูกเฉือนออกจากกัน ฝัน มันคือฝันอย่างนั้นเหรอ ซอสฟื้นคืนสติอีกครั้ง เขาลังเลเล็กน้อยกับสิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่ ว่ามันคือความฝันหรือเรื่องจริง แต่แล้วอะไรบางอย่างก็ได้บอกกับซอสว่า นั่นไม่ใช่ความฝัน ซอสในร่างมนุษย์สังเกตเห็นเขาข้างหนึ่งถูกตัดขาดและตกอยู่ข้างๆเท้าของเขา เลือดได้กำลังไหลหยดอยู่บนเขาที่ถูกตัดข้างนั้น มันคือเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลรูปเขาของหน้าผากด้านซ้าย ตำแหน่งเดียวกับเขาที่ถูกตัดในร่างปีศาจ ซอสแหงนมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยอีกาบินลายล้อมเพื่อจะกินซากศพ คำทำนายหนึ่งก็ได้ผุดเข้ามาในหัวของซอส เมื่อยามที่อาณาจักรล่มสลาย เหล่าฝูงแกะที่ไร้ที่พึ่งจะตามืดบอด และเมื่อพวกมันรวมตัวกันที่ใต้เสาแห่งอัคคี เมื่อนั้นความปรารถนาของเขาก็จะมาถึง โรคระบาดที่เกิดขึ้นไปทั่วทุกหย่อมหญ้าทำให้กัตและแพ็คหาเสบียงอาหารและที่พักในเวลากลางวันลำบากมากขึ้น เพราะไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนๆก็จะพบเจอแต่ซากศพของคนที่ตายด้วยโรคระบาดมากมายก่ายกองเป็นภูเขาเลากา และเมื่อมีคนตายมากเหล่าวิญญาณคนตายก็มีมากตามไปด้วย วิญญาณที่มีมากเช่นนี้แม้แต่ในเวลากลางวันมันก็ยากที่จะข่มตาให้หลับลงได้ แพ็คได้ชี้ไปที่กองหินขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยแผ่นหินขนาดยักษ์ที่กองซ้อนกันคล้ายซุ้มประตู แพ็คอธิบายว่ากองหินแบบนี้คือที่ที่ชาวบ้านจัดทำขึ้นเพื่อใช้สำหรับการเคารพบูชาเหมือนกับศาลเจ้า ซึ่งที่แบบนี้เหล่าภูตผีและวิญญาณทั่วไปไม่สามารถย่างกายไปถึงได้ กัตที่ไม่ได้นอนมา2 วันเมื่อเขาไปถึงแท่นบูชาก็หลับไปในทันที เขาหลับแล้วได้ฝันเห็นอะไรบางอย่าง ในฝันนั้น กัตเห็นเสาบูชาที่ปลายเสามีรูปเหยี่ยวเหิน มันตั้งอยู่บนกองไม้ที่มีไว้สำหรับเผาพวกแม่มด ในฝันกัตมองเห็นผู้คนถือคบไฟมากมาย และผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดได้ถูกจับล่ามโซ่ไปยังเสาต้นนั้น โดยในระหว่างทางก็มีชายหญิงถือคบไฟต่างโห่ร้องยินดี เมื่อถึงเวลา แม่มดถูกจับมัดติดไว้กับเสา พร้อมกับคบไฟในมือของเหล่าผู้คนที่เต็มไปด้วยศรัทธาและตาที่มืดบอด พวกเขาพร้อมที่จะสุมไฟเผาแม่มดที่ถูกมัดไว้ แต่แม่มดที่กัตเห็นในฝันนั้น เธอคือแคทกา กัตพยายามร้องห้ามแต่ผู้คนที่ถือคบไฟต่างก็โยนคบในมือเข้าไปในกองฟืนด้วยความโกรธแค้น ไฟได้เผาร่างแคทก้าให้ตายทั้งเป็นพร้อมๆกับเปลวเพลิงรูปเหยี่ยวเหินที่สว่างลุกโชติช่วง กัตสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย โดยในครั้งแรกเขาคิดว่าเป็นเพราะปีศาจความฝันเข้าเล่นงานเขา แต่คำตอบของคำถามในความคิดของกัตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา เด็กปีศาจที่ปรากฏตัวขึ้นใต้กองหินที่แสงแดดสาดส่องเข้าไปไม่ถึง เด็กปีศาจมีพลังมากกว่าภูตผีพรายตายซากก็จริง แต่มันก็ยังไม่อาจจะสู้กับแสงแดดได้โดยตรง มันจ้องมองกัตราวกับจะสื่อสารอะไรบางอย่าง กัตถามเด็กปีศาจถึงต้นเหตุแห่งฝันร้ายของเขา แต่เด็กปีศาจไม่ได้ตอบคำถามของกัต มันเอ่ยถึงอันตรายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับใครบางคน และใบหน้าที่บิดเบี้ยวไม่เต็มโครงสร้างของเด็กปีศาจก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ใบหน้าของแคทก้าเป็นการสื่อสารที่เด็กปีศาจต้องการให้กัตเข้าใจ กัตประหลาดใจกับสิ่งที่เด็กปีศาจต้องการจะสื่อสารกับเขา แต่เด็กปีศาจที่มีใบหน้าของแคทก้าได้กระซิบบอกกับกัตว่า อันตราย มันพูดซ้ำไปซ้ำมาเช่นนั้น เด็กปีศาจได้กำชับกัตให้เร่งค้นหาเสาแห่งอัคคี ที่นั่นคือที่รวมของเหล่าแกะที่ตามืดบอด และเรียกที่นั่นว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ กัตต้องรีบไปก่อนที่ความเชื่อมั่นและศรัทธาและปัญญาของผู้คนจะล่มสลาย โดยมีความกลัวเป็นตัวชี้นำ เปลวเพลิงที่ลุกติดบนใบหน้าของแคทก้าได้หายไปพร้อมๆกับเด็กปีศาจ โดยทิ้งให้กัตค้นหาปริศนาที่เด็กปีศาจได้ทิ้งเอาไว้ กัตตระหนักได้ทันทีว่าในเวลานี้ได้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับแคทก้าครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 73 ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ